มาดูเฉลยสมาสความเข้าใจสมาสหรือทบทวนสมาสครั้งที่สอง อ่า ครั้งนี้ก็คนได้เต็ม แทบจะไม่ค่อยมี มีน้อย แต่แปลว่ายัง ยังปิดอยู่บางจุด อ่า อย่างข้อแรกเนี่ย จตุโจรา อ่าอวโจรทั้งหลายสี่ ข้อนี้โดยมากก็ไม่ค่อยผิดกันเท่าไหร่นะครับอ่าก็ผิดเป็นบางรูปนั่นเองฉะนั้น อ่า เมื่อบทสำเร็จมันเป็น พหุวจนะก็แปลว่ามันมันมันเป็นที่กุสมานั่นแหละแต่ว่ามันมันเป็นที่ว่าไม่ได้รวบรวม ข้างในรูปวิเคราะห์เป็นอ่าพหุวจนะบทสำเร็จก็เป็นพหุวจนะตามแล้วตัวนี้ก็คือเป็นอะไรอสมาหาระ ที่กุสมา อสมาหาระที่กุสมาก็คือไม่รวบรวมฉะนั้นเวลาตั้งรูปวิเคราะห์ เราต้องดูตัวนามนามก่อนว่า มันเป็นลิงอะไร ก็ อ่าก็ทำเป็นลิงนั้นที่เป็นพหุวจนะ แล้วก็ เอาจัตตาโรจัตตาโรเอาเป็นจัตุโรได้ไหมมีมีบางคนใช้จัตุโร ได้เพราะว่าจัตุโรก็เป็นปุงลิงเหมือนกันแต่ว่าจะจะเป็นจตัสโสหรือจัตตาริไม่ได้เพราะว่าโจราเป็น พหุวจนะก็จัตตาโร โจราจตุโจราก็เป็นอัสมาหาระทิกุสมา ต่อมา วัตถุสิบข้อนี้แหละที่ไม่ได้เต็มเพราะข้อที่สองเนี่ย เราดูดิ คำแปลก็บอกว่าวัตถุสิบ ไม่มีคำแปลว่าทั้งหลายและบทสำเร็จก็เป็นนปุงสกลิงเอกวจนะทั้งทั้งที่สังขยา คือสองขึ้นไปนำหน้า สองขึ้นไปนำหน้าถ้าบทสำเร็จ มันจึงเป็นนปุงเอกะ อันนี้จะเป็นสมหาระหรืออสมหาระ สมหาระที่กุสมา แต่ว่าในรูปวิเคราะห์สองขึ้นไปนำหน้านามนาม นามนามมันต้องแต่งเป็นพหุวจนะ ตามลิงเดิมของมันเองวัตถุเป็นลิงอะไรนปุงสกลิง แล้วควรจะได้รูปเป็นอะไร อะไร วัตถุ หรือวัตถุนี้หรือวัตถุ มีสามตัววัตถุ วัตถุนี้วัตถุควรเอาเป็นอะไร อ่าก็ได้สองตัวคือทัศวัตถุนี้หรือทัศวัตถุ เพราะว่าอุกาลันก็อะไรจากอย่างไรอุกาลันจากอย่าง วัตถุวัตถุวัตถุนี้วัตถุฉะนั้นวัตถุก็ถือว่าเป็นนปุงสกลิงภูจนะแต่ที่ ผิดก็คือเอาทัศวัตถุ เอาจักรยาเป็นพหุวจนะเอานามนามเป็นเอกะ มันก็เลยผิดฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น สมาหาระที่กุสมะ ต่อมาข้อที่ สาม อันนี้ก็มีคนผิดครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่ง ชน ผู้อันศีลรักษาแล้วเห็นไหม เราเรียนถึงแค่ตับปุริสสมาสเท่านั้นฉะนั้น คำตอบมันจะต้องมีแค่สองสมาสคือ อ่าแค่มีแค่สามสมาสคือกัมมัฏฐาริยสมาส ภิกขุสมาสกับตัปปุริสสมาส อันนี้มีวิเศษณะอยู่ข้างหน้าไหม มีไหมไม่มี ถ้าว่าวิเศษณะ เอ่ออันนี้มันออกสำเนียงคำแปลวิพัฒน์ได้ถ้าเกิดออกสำเนียงคำแปลวิพัฒน์หน้าได้เนี่ย เราไม่ต้องนึกถึงสมาสไหนเลย ไปนึกถึง ตับปุริสสมาสเท่านั้น ฉะนั้นผู้อันศีลรักษาแล้วจากนั้นตัว อ่านามนามที่อยู่ด้านหน้า เราก็ประกอบเป็นตติยพัฒน์เป็น สีเลนะ ลักขิโตสีละลักขิโต ฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรสมาส ตับปุริสมาส ถ้าข้างหน้าเป็นตติยพัฒน์มันจะชื่อว่าสมาสอะไร ตติยาตัปปุริสสมาส สมาสเขียนให้ถูกบ้างบางคนเขียนสมาสไม่ถูก ตั้งวิเคราะห์ถูกแต่เขียนสมาสได้ไม่ถูกสมาสที่เขียนอะไรสมาส อะไรกันอะไรกันโอ้ไม่อยากจะกินเลยเนี่ย ไอ้ไปกินในตัว ตัวซอเสือเนี่ยที่เขียนผิดเนี่ยมันไม่อยากจะกินเลยอะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย อะไรสมาร์ทสมมติอะไรก็ไม่รู้ อ่าเพราะอะไรตติโยตัปปุริโซอะไรเนี่ย ไม่ได้สอนอย่างนี้เลยแล้วก็สอนเรียกชื่อธรรมดาตติยาตัปปุริโสสมาสไม่เคยเขียน อะไรสอนตัปปุริโสทวันทโวอัมยีภโวอะไรเนี่ยไม่เคยสอนอย่างนี้เลยไม่เอา ที่ท่องมาเป็นคำตอบอ่ะ ไม่จะให้ผิดหรือถูกดีเนี่ย แต่ผมไม่ได้สอนอย่างนั้นนะ อาจจะมีชื่อเรียกในในหลักท่องก็ไหนกันแล้วไป ต่อมา ภิกขุสาสังเนี่ยอันนี้แหละ ก็ผิดอีก อนุพันธ์แห่งภิกษุฉะนั้นถ้าตัวนามออกสำเนียงวิพัฒน์ได้เนี่ย โดยเฉพาะออกสำเนียงคำว่าแห่งเนี่ยอันนี้เป็นสมาสอะไร เป็นสมาสอะไร ชฏฐี ตับปุริสสมาสเป็นสมาสอะไรท่านสุพรรณ เป็นสมาสอะไรข้อนี้เป็นสมาสอะไร ถ้าตอบไม่ได้ไม่ให้ใช้ iPad อันนั้นนะวันนี้ อ่า อันนี้เป็นสมาสอะไร นะ ไม่ได้นะทีหลังถ้าไม่ได้นะวันศุกร์นี้ห้ามขาดเลยตมงตมไปวันอื่น วันศุกร์ห้ามไปเด็ดขาดเลยไวยากรณ์วันวันศุกร์คือวันที่เรียนไวยากรณ์ ห้ามเลยห้ามไปตมทุกวันศุกร์ ไปวันไหนก็แล้วแต่ทุกวันศุกร์ห้ามไปเด็ดขาดอ่อนไวยากรณ์แล้วชอบหนีไวยากรณ์เนี่ยก็เหมือนคนอ่อนสัมพันธ์อ่ะชอบหนีสัมพันธ์อ่ะมาไหม ไม่ ฮะ คนที่ได้สามให้ศูนย์สามแล้วมาทำท่าดีใจไงในห้องไลน์ปตสามอ่ะอีกคนนะ อ่าอ่อนสัมพันธ์และชอบหนีสัมพันธ์ ได้สามให้ศูนย์สามวิชาแปล ถ้าเป็นดีใจ แต่เวลาสัมพันธ์เดี๋ยว หนีตลอดอ่า อ่า เนี่ยอันนี้ก็คืออะไร เมื่อสังขยา ไอตัวคือถ้าเป็นฉัตถิตัปปุริสมาน่ะมันประกอบเป็นฉัตถีพัดอยู่แล้วแต่ว่าไอตรงเนี้ยมันเป็นวิเศษหน่อยนึงว่า อ่าถ้าข้างหลังเป็นเกี่ยวคำว่าหมู่คณะกอง หรือสังขยาจำนวนร้อยขึ้นไปเนี่ยไอตัวนามนามที่อยู่ข้างหน้าแห่งเนี่ยก็ต้องประกอบเป็นฉัตถีพหุ บางคนจะเป็นภิกขุนางสาสังภิกขุสาสังนี่ครึ่งหนึ่งภิกขุสะภิกขุสะภิกขุสะอยู่นั่นนะ ฉะนั้นมันจึงผิด ฉะนั้นตัวนี้คือฉัตถีตัปปุริสสมาส ฉัตถีตัปปุริสสมาสในท่านสุพรรณยังพูดพูดดิ อ่านว่าอะไรเนี่ย อะไรนะช้าช้าชัดชัดทีละคำไม่ต้อง ฉัตถีตัปปุริสสมาส พูดช้าช้าชัดๆดิ เออเวลาเขียนจะได้เขียนถูก ต่อมาข้อที่ ห้า อันเนี้ย แค่คำแปลอันเนี่ย ก็เหมือนวิชาสัมพันธ์น่ะอันไหนที่แปลว่าอันน่ะ สัมพันธ์เป็นอนะปิจกตาหมด สำนวนวิเศษณะอันก็มีนะ ฉะนั้นบอกพอบอก จักคือธรรมอันประเสริฐอันดับแรกเลยตติยาตปุริสตมาสมาละหนึ่ง เมื่อมีสามสามสามคำสามคำเป็นกี่สมาส สองสมาส สมาสไหนแปลก่อน จักคือธรรมจักคือธรรมนี่คือสมาสอะไร อ้าวพูดดีๆอ้าว เอาอะไร อะไรนะ ภาวะธารณะบทกรรมธาริสมาส และทำอันประเสริฐอ่ะทำอันประเสริฐนี่เป็นสมาสอะไร ฮะ วิบุกรรม วิเศษณะบทกรรมธาริสมาสหรือ หรือหรือตติยาตัปปุริสสมาส วิเศษณะบทเพราะว่าเป็นเป็นจำนวนของวิเศษณะดูดิไม่มีกิริยาที่มีรูปเป็นเป็นกรรมวจกอยู่ใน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 ศัพท์นี้เลยอ่ะ อ่ามันจะเป็นตติยาตัปปุริสมาสได้ยังไงแล้วมันไม่ได้แปลว่าเพราะหรือ อะไรเลยฉะนั้นตัวนี้คือวิเศษณะบทฉะนั้นเราต้องตั้งวิเคราะห์ อ่าถ้าสมาสไหนแปลก่อนจะเป็นสมาสหลักต้องตั้งวิเคราะห์หลังสุดอันไหนแปลทีหลังต้องตั้งสมัครตั้งวิเคราะห์ก่อนคือทำอันประเสริฐ แล้วผมก็เขียน ลิง ทุกอย่างไว้ด้านขวามือ บอกว่าธรรมะ เป็นปุงลิง ปวระเป็นคุณนามเสร็จแล้วก็ยังตั้งวิเคราะห์มาอะไรปะวรังธรรมังปวระธรรมัง คือที่เขียนต่อไปผมไม่ต้องเขียนให้แล้วก็ได้มั้งเนี่ย เขียนไปก็ไม่ได้อ่านอะไรเลย ลิงก็เขียนไว้ชัดเจนว่าธรรมะเป็นปุงลิงยังเป็นปวรังธรรมังปวระธรรมัง บางคนยังพิสดารหน่อยหนึ่งปวเรนะธรรมังปวระธรรมัง มันไม่ใช่ตติยาตับมันเป็นถ้าเป็นกรรมถ้าเราบอกว่าเป็นกรรมธารยสมาสเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ มีนามนามตัวหนึ่ง แล้วก็มีคุณนามตัวหนึ่งมาคู่กันเสมอฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นปวโรธรรมโมก็เป็นปวระธรรมโม แล้วสมาสสุดท้ายก็คือจักคือธรรมอันประเสริฐก็เป็นอวบุพกรรมก็เป็น ปวระธรรมโมเอวะจักกังปวระธรรมจักกัง เวลาตอบก็นี่เวลาเขียนอวบุพกรรมก็เขียนอย่างนี้มีบุบตรงกลางด้วยบางคนอวกรรม มีอวบุพกรรมก็เป็นอวธารณบุบทกรรมธารยสมาสมีวิสนะบุบทกรรมธารยสมาสเป็นท้อง เป็นท้องนะครับ บางคนยังเป็นทองอีกเป็นทอง ครั้งที่แล้วนี่เป็นทาง ครั้งนี้เป็นทอง
คุณเนี่ยคุณเนี่ย
เออ
ถามผม
เออเออ อะไรเนี่ยครั้งครั้งก่อนต้องเป็นทางนะแต่ครั้งนี้เป็นทอง เออให้มันให้มันได้ให้มันได้อย่างนี้ ต่อต่อไปข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นแท้ง เออให้มันได้เอาให้ได้
ภายในดีกว่า
เป็นภายใน
ง่ายกว่า
ก็แล้วแต่เขียนไหมถูกแล้วกันแต่ว่าเป็นเป็นเป็นทองเป็นทางไม่เอาแล้วแล้วเป็นทางก็ไม่เอา มาข้อสุดท้าย นี่วาสิกาพูดถึงพร้อมแล้วด้วยรัตนะสาม ใช่ไหมมีติมีรัตนะมีสัมปันนะ เราแปลคือถ้าเราแปลจากข้างหลังเนี่ยไปหาข้างหน้าเนี่ย คือไม่ต้องคิดว่าคำไหนแปลก่อนแปลหลังเลยตั้งแต่แปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้า แบบว่าไม่ได้พลิกสลับไปสลับมาเนี่ย เวลาตั้งวิเคราะห์ตั้งวิเคราะห์จากตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมาได้เลยก็คือรัตนะสามเนี่ยรัตนะสามเนี่ย อ่า ฉะนั้นสามอยู่หน้าตัวนามนามคือปกติสังขยาอยู่หน้าตัวนามนามนั่นคือ สมาอะไร สมาอะไรครับ ทิกุสมาอะไรเรียกว่าทิกุสมา อะไรเรียกว่าทิกุสมา สมาที่มีอะไรนะ เอ้าใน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 ที่เราท่องกันน่ะอะไรเรียกว่าที่คุสมาส กรรมธาริสมาสที่มี สังขยาคือหนึ่งถึงเก้าสิบแปดอยู่ข้างหน้าเรียกว่าที่คุสมาสก็คือปกติสังขยานั่นเองฉะนั้นติรัตนะนี่ตั้งวิเคราะห์ไง
ปีนี้
ตีนี้
รัตนานี้
รัตนานี้
ตีรัตนาม
ติรัตนัง ทำไมแล้วทำไม แล้วทำไมยังเขียนมา อะไร ตินิทำไมชอบใช้คำว่าตินิ ไอ้ตีนี่เขียนไม่ได้เหรอ ตินิ รัตนานิติรัตนังอ่ะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราเป็นสอที่คุ สอที่คุ ก็คือ สมาหาระที่คุสมาคือรวบรวมถ้าเกิดเราไม่เอาเป็น สอที่คุก็เป็นออที่คุก็จะเป็น อะไรก็เป็นตีนิรัตนานิติรัตนานิ ต่อมาครับแปลว่าด้วย ถ้ามีออกสำเนียงด้วยคือถ้าเราเจอสมาสไหนออกสำเนียงวิพัฒน์ซึ่ง สู่ยังสิ้นด้วยโดยอันตามเพราะมีแก่เพื่อต่อแต่จากว่าเหตุเนี่ย แห่งของเมื่อหรือในเนี่ย นี่คือตับปุริสมาสเราเอาต้องเอานามตัวนั้นน่ะมาประกอบเป็นวิพัฒน์ที่เราแปลก็คือเป็น ติ ละตเนนะ สัมปันนา แล้วก็เป็นติรัตนะสัมปันนามาเสร็จแล้วก็ลบวิพัฒน์ของตัวหน้าทิ้งไปเหลือเหลือแค่วิพัฒน์ของตัวหลังคือสัมปันนาก็เป็นติรัตนะสัมปันนา อันนี้เป็นสมาสอะไร
ภรรยากับบริษัท
ตติยาตัปปุริสสมาสมีอะไร มีสมาหาระที่คุสมาสเป็นท้อง เป็นท้อง ภายในทำไมภายในแล้วมันดูยังไงไม่รู้ เหมือนตรวจภายในแล้วไงเป็นท้องพอแล้ว นะ
พอเราเราได้ในข้างบนแล้ว ในก่อนก่อนที่จะเอามาวันในวันสามสามพันต้องชมพักก่อน
ใช่ คือ อ่าทุกสมาสเนี่ยเวลาบทสำเร็จแล้วมันต้องสรุปเป็นปัทมาวิภัตติก่อน คือคำบทสรุปบทสำเร็จของสมาสเนี่ยบทปรงของสมาสเวลาสำเร็จแล้วมันต้องเป็นปัทมาวิภัตติเสมอ อ่า เป็นปัทมาวิภัตติตามลิงของมันเองหรือเป็นปัทมาวิภัตติตามอัญญบทที่เราใส่เข้ามาโยกในวงเล็บ เสร็จแล้วพอมาเป็นอีกสมาสหนึ่ง ไอตัวหน้าเนี่ยอ่าจะต้องประกอบวิภัตติอ่าถ้าเป็นตัดอ่าเป็นตับพุทธสมาสต้องประกอบวิภัตติตั้งแต่ทุติยานจนถึง ปัตตมีและเกิดเป็นวิเศษณบทก็คือต้องประกอบเป็นปัทมาวิภัตติ คือมีลิงวัจนวิภัตติเสมอกับตัวประธาน แล้วแต่ว่าแต่ละสมาส อ่ามันมีกฎเกณฑ์อย่างไรถ้าเป็นกรรมฐานสมาสคือต้องเป็นปัทมาวิภัตติทั้งคู่ ถ้าเป็นตับปุริสมาสไอตัวหลังอาจจะเป็นปัทมาไอตัวข้างหน้าจะได้ตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีแล้วแต่จะแปล เวลาเข้าสมาสแล้วก็ลบวิภัตติทิ้ง แล้วก็คงวิภัตติของคำหลังไว้ถ้าคำหลังเป็นตัวนามก็เป็นลิงเดิมของตัวนามถ้าคำหลังมันเป็นคุณนามเราก็ดูอัญญบทว่ามันเป็นลิงวัจนะอะไรก็บทสำเร็จก็ให้ตรงกับลิงและวัจนะของ อัญญบท แต่ว่าเกิดเราทำตัวนี้เป็นพหุวจนะเห็นไหมเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ ตีนิรัตนานิติรัตนานิก็เป็นอติคุ เมื่อเราสำเร็จเป็นพหุวจนะ พอมาเป็นตติยาตัปปุริสมาสอ่ามันมันต้องเป็นติรัตเนหิไม่ใช่เป็นติรัตเนนะ ฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบได้สองอย่างคือเป็นตติยาตัปปุริสสมาสก็มี อาตมหารัติคุสมาสเป็นท้องก็ได้ หรือจะเป็นสมารัติคุสมีสมารัติคุสมาสเหมือนอย่างวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ก็ได้ ฉะนั้นถ้าใครไม่ทำมาเนี่ยมันก็จะผิดหลายส่วนเลยหนึ่งไม่ได้ทำสมาสไม่ได้บอกชื่อสมาส อันนี้มีสองสมาสคิดไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ไม่บอกชื่อสมาสอีกสองสมาสก็เป็น ศูนย์จุดหก
เรื่องนี้จะแปลว่าชนะฝ่ายสาม
ในช่วงคำแปลของรูปวิเคราะห์เนี่ยแปลว่าด้วยรัตนะ ทั้งหลายสามแต่ว่าเวลาสำเร็จแล้วมันลบวิภัตติทิ้งไง มันลบวิภัตติทิ้ง ตัวนี้ก็จะเป็นแค่เป็นไม่มีคำว่าทั้งหลายออกมาแล้วมันไม่เหมือนที่คุสมาสที่คุสมาสอ่ะมันมีคำแปล อ่าบทสำเร็จที่เป็น อาสมาละมันมีอ่าได้มันคือสำเร็จเป็นพจนะก็มีคำแปลเป็นพจนะได้ แต่ของ อ่าตติยะของของตัปปุริสมาเนี่ย มันลบวิภัตติทิ้ง ข้างหลัง นามนามเป็นเอกะมันก็แปลเป็นเอกะ ถ้านามเป็นพหุมันก็แปลเป็นพหุ อย่างตัวนี้เกิดเป็น อุปาสิกาโยใช่ไหมอุปาสิกาโยมันก็จะแปลว่าอุปาสิกาทั้งหลายพูดถึงความแล้วด้วยรัตนสาม ประมาณนี้ มีใครสงสัยอะไรของสมาสไหม อ่าถ้ามีก็เอาเท่านี้ เดี๋ยวเราจะต้องเป็นสมาสท้องกันไปเรื่อยๆต้องทำความเข้าใจเพราะว่า พอถึงเวลา ทำ บาลีสนามหลวงอ่ะเราชอบเว้นข้อนี้กันไว้ เว้นข้อ นามกิจวิเคราะห์หนึ่งข้อสมาท้องสองแล้วข้อตัดทิศข้อ สาม แล้วก็ จะมาซ่อม พอมาซ่อมถ้าซ่อมวิชาเดียวซ่อมวิชาสัมพันธ์วิชาแปลแต่ละวิชาเนี้ยโอ้มันก็สบายดูหนังสือนี่จะต้องไปห่วงไวยากรณ์อีก มันก็เลย ดูหนังสือได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นถ้าเราจะซ่อมเนี่ย เอาแค่หนึ่งวิชาเท่านั้นเลือกเอาจะเอาแปลหรือสัมพันธ์ ไวยากรณ์น่ะทำช้าๆดีๆ จะได้ไม่ต้องมาซ่อม